เพื่อน user นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็เพียงแค่ชอบนะครับ เพลงนี้ก็นำมาขับร้องครับผม ทำไมคนยังโค่นป่าต่อไป ทำไมใครไม่ห้ามปรามสักที ทำไมการทุกวันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไงดี ชาวบ้านเป็นแพ้รับบาปเสียงสนั่นป่าลั่นคลื่นคลื่นลมทั้งยืนนั่นคือต้นไม้ เสียงสนั่นป่าลั่นต่อไป ป่ายิ่งตายแต่ใครยิ่งโต ทำไมคนยังโค่นป่าต่อไป ทำไมใครไม่ห้ามปรามสักที ทำไมการทุกวันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไงดี ชาวบ้านเป็นแพ้รับบาปแล้วเจ้าเคืองเจ้ากรรมเจ้าเวรใครประเคนเข้าใส่บาเขา ไม้ก็หมดแม่น้ำก็เน่า ความโง่เขลา ของใครกันแน่ พอเสียทีเถิดพอเสียที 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 พอเสียทีพอเสียทีเธอ ก็ นำเพลงนี้มาร้องนะครับก็ฟังแล้วนะครับ ร้องแล้วก็น่าจะ อยู่นะครับร้องแล้วก็น่าจะเป็นการ ไว้ช่วยเตือนสตินะครับช่วยให้ตนเองนะครับได้ตระหนักถึงทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับ และยังไม่พอนะครับสามารถที่จะถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดนะครับความรู้สึกจิตสำนึกตรงนี้ไปยังหลายๆท่านอีกต่อไปครับผม รู้เต็มออกว่าโลกมันร้อนยังมัวนอนติดแอร์ติดแอร์เขาไม่ถูกที่คันไม่แก้ นอนติดแอร์กินกระแสไป ฝนไม่ตกเพราะโลกมันแรงลมพัดแรงเพราะเขามันลน ไม้มันมนเพราะน้ำมือคน ผลิตผลอุตสาหกรรมพอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีพอเสียทีเธอ ก็ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับ หากรู้จักนะครับใช้นะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ทั้งนี้ต้องสร้างความเข้าใจนะครับให้มากขึ้นนะครับระหว่างภาครัฐภาคประชาชนนะครับ ก็ สามารถนำมาใช้นะครับเพื่อประทังนะครับใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ แต่นะครับไม่ใช้ในทางในเชิงของการค้าในเชิงของธุรกิจนะครับ และเมื่อใช้แล้วนะครับเราก็ต้องดูแลนะครับทำนุบำรุงปกป้องนะครับมา มีแนวนะครับป้องกันไฟป่าและ หลายสิ่งอย่างนะครับที่จะเป็นการอนุรักษ์นะครับใช้ด้วยการรักนะครับป่าไม้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับผม